อ่าที่ว่า สี่สิบแปด คิวนะ
มาแล้วเครื่องจุดพลุ สี่สิบแปด คิว นะครับ ตัวนี้จะไปเป็นเซตแบบนี้เลยนะครับผมเนาะ เป็นตัวที่อ่าระดับงานพัทยาเลยนะครับ ระดับงานยิ่งใหญ่เลย ระดับงานดนตรีที่เห็นกันต่อเนื่องเป็นชุดเป็นชุดต่อเนื่องเลยนะครับเนาะตัวนี้
อืม อืม
ซื้อครั้งเดียวจบนะครับ เพราะว่าถ้าซื้อรุ่นอื่นไปเนี่ย ก็คืออาจจะไม่ครั้งเดียวจบ เวลาเราแบบว่า เวลาเราแบบ เวลาเราได้ใช้งานใหญ่ๆอะเนาะ มัน มันอาจจะไม่จบ แต่ถ้าหากว่าซื้อแบบนี้ไปเลยอาจจะจบ
อืม คือถ้าเราซื้อเครื่องนี้เราทำเป็นอาชีพเราได้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คนที่จะซื้อเครื่องนี้เนี่ยต้องเป็นอาชีพเท่านั้น
อ๋อไม่ใช่แค่ ไม่ ไม่ใช่แค่เซียน แต่คนที่อยากเป็นเซียนพลุก็สามารถซื้อได้
ใช่ ปกติเซียนพลุเขาจะซื้อ
คนที่อยากทำอาชีพเซียนพลุอะไรประมาณเนี้ยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
แบบนี้เลยนะครับ นี่มีกุญแจล็อกให้ด้วยนะครับ
โอ้โห
แบบนี้จะมีอยู่สองชุดนะครับผม มี หนึ่งถึงยี่สิบสี่ แล้วก็มี ยี่สิบห้าถึงสี่สิบแปด นั่นเองนะครับผม
ความปลอดภัยสูงมากเลยนะคะ
สูงมากครับ แล้วก็มี มีแบบว่าช่อง ช่อง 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 ช่องให้เสียบ มีอันนี้เนาะ มี นี่ครับ กดเปิดปิดเสียบตรงนี้นะครับ
ค่ะ
โอเค แล้วก็มันมีด้านล่างนี้แกะยากหน่อย
เอ้า เวลาเราซื้อเนี่ยเราจะได้ไปยกชุดอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับ ได้เป็นยกชุดสามกล่องแบบนี้เลยนะ
อ๋อ ไม่ใช่กล่องเดียวเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
คือมันไม่ได้มีแค่นี้นะคะทุกคน อ่ะ เรามาดูชิ้นต่อไปกัน เรื่องความปลอดภัยหายห่วงใครที่สนใจอยากจะเป็นเซียนพลุหรือเซียนพลุที่ต้องการอุปกรณ์เพิ่มนะคะ เพื่อที่จะได้จัดงานใหญ่ขึ้นต้องที่นี่เลยค่ะ
อืม
ก๊อบแก๊บไฟร์เวิร์คนะคะ
อืม ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ทำให้มันครบ สี่สิบแปด อืม
มันเหมือนกันกับเครื่องนั้นไหมคะ
มันเหมือนกันครับ แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันจะมีตัวคุมอะครับ ตัวคุมมันจะ ตัวคุมมันจะสามารถคุมได้สองเครื่อง นี่
อืม
ก็คือเราเอาตัวนี้ไปวางเนาะ ปกติเขาจะพ่วงสายไฟเองนะครับ แล้วเขาใช้สายฟิวส์ไอ้ตัว
อืม
ศูนย์จุดสาม เมตรนั่นน่ะครับ เพื่อจุดประกายไฟนะครับ
ยังไม่หมดนะคะ ยังมีอีกกล่องนึงค่ะ
ตรงนี้นะครับเป็นตัวเครื่องควบคุมนะครับผม เหมือนกับตัวเมื่อกี้เลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้สามารถควบคุมได้ทั้งสองเครื่อง
คืออันเนี้ยควบคุมอีกสองเครื่องก่อนหน้านี้
ใช่ครับ
โอ้โห นี่คือเครื่องแม่เลยนะคะ
อืม
โอ้โห นี่นะคะทุกคน อันนี้
อืม อ้าว อย่างงี้เลย
โอ้โห คือเราซื้อชุด สี่สิบแปด คิว เราจะได้ทั้งสามกล่องนี้นะคะทุกคน
ใช่แล้วนะครับ จัดไปเลยสำหรับใครที่อยากจะจัดงานชุดใหญ่ไฟกระพริบงานระดับแบบว่า สนามกีฬาโดมใหญ่
อืม
ครับ สนามเตะบอลที่แข่งกันระดับประเทศนะครับ
อืม
แบบนี้เลย เขาใช้กันแบบนี้ครับ
งานไอคอนสยามเขาใช้แบบนี้ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ งาน งานไอคอนสยามจัดอยู่บนเรือนะครับ จะใช้แบบนี้ในการควบคุม แต่เขาอาจจะมีหลายตัว เพราะว่าเขาจุดเยอะกว่า สี่สิบแปด คิว
ค่ะ
ครับ
ถ้าถ้าอยากสนใจราคาแล้วก็ของสั่งได้ที่ไหนคะ
สามารถดูที่หน้าโปรไฟล์กด แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามที่สำคัญก็คืออาจจะมีในตะกร้าด้านล่างนี้ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ